สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ อัปเดต โอ้ลุงเสือมาแต่เช้าเลย วันนี้ลุงเสือขยัน มาแต่เช้าเลยลุง กินข้าวเช้าเราบอกขึ้นมาแต่เช้าแท้
เข้าสมบูรณ์
เช้าแล้วเนาะ
โอ้ยแปด
เจ็ดโมงแม่น้องยังพันไปเห็นงานอยู่
แปดนาฬิกากว่า
โอ้เมื่อนี้ขับรถมา โอ้เปิด โอ้วันนี้ลุงเสือเอา นั่งร้านมาด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ห่อเข่าพร้อมได้ยังใส่ห่อเข่าลุง
ต้มหนังหมู
บ่โอ้เอามาปั่นอีเบียกินเด้อ อีเบียสิยังไม่ได้ตีงเคียงอยู่ อีโพใส่ ใส่เจ้าดึงอีหยังออกไปอะ
มันติดแล้ว
ดึงโซฟาเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราจัดขานี่ก่อน
จะดึงไปใส่มันติดแห้งเหรอ
มัน มันติดแล้วเด้โพนี่ อ๋อยังอยู่น้อยนึงไอ้บิด ลุงเสือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง